สวัสดีครับผมเทรนเนอร์ดังนะครับ วันนี้ผมจะมาสอนวิธีการใช้เครื่อง Chest Press and Low Row นะครับผม เครื่องนี้สามารถบริหารกล้ามเนื้อได้ สอง อย่างนะครับ คือกล้ามเนื้ออกและกล้ามเนื้อหลังนะครับโอเค งั้นมาดูวิธีการ เล่นกันนะครับผมขั้นตอนแรกครับ การปรับเบาะนะครับโอเค เบาะนะครับจะปรับในลักษณะนี้ครับ บีบขึ้น ดันอ่าแล้วลงปึ๊บ โอเค แล้วก็เครื่องนี้นะครับ สามารถโหลดน้ำหนักได้ตรงนี้นะครับสองข้าง มาดูวิธีการเล่นอกก่อน อ่า วิธีการเล่นอกเราให้เรานั่งไปเลยครับผม มือสองข้างจับตรงนี้ โอเค ยืดอกขึ้น แล้วก็ค่อยๆดัน ช้าๆไม่ต้องรีบนะครับ โอเค หลังจากนั้นค่อยๆปล่อยนะครับ ช้าๆไม่ต้องปล่อยแรง โอเค อ่า ฝั่งนี้จะเป็นบริหารกล้ามเนื้ออกครับ มาดูฝั่งที่สองครับ บริหารกล้ามเนื้อหลังกัน อ่า โอเค ตามมาครับผม ส่วนนี้ครับจะเป็นบริหารกล้ามเนื้อหลังนะครับ วิธีการปรับเบาะนะครับ จะเป็นลักษณะนี้ครับ บีบขึ้นเหมือนอกเลย อ่า นี่ ตรงนี้นะครับ อ่า และตัวนี้ก็มีปรับ ตรงนี้ได้อีกครับผม โดยการดึงและขึ้นลง อ่า ที่ล็อกขานะครับ หลังจากนั้นให้เราเข้าไปเล่นข้างในนะครับ หันหน้าออกนะครับผม อ่า ปึ๊บ แล้วก็ค่อยจับ หลังตรงนะครับ แล้วก็ค่อยดึงลงมา ปึ๊บ แล้วก็ค่อยปล่อยช้าๆ ปึ๊บ แล้วก็ค่อยดึง แล้วก็ค่อยปล่อย โอเค ส่วนนี้จะเป็นกล้ามเนื้อหลังนะครับ หลังจากนั้นก็ค่อยปล่อยนะครับ หรือจะยืนก็ได้ อ่า โอเคสำหรับลูกค้าท่านใดนะครับ ที่สนใจอยากจะทดลองเล่น เครื่อง Chest Press and Low Row นะครับ สามารถมาที่ I Fit Gym ของเราได้นะครับ
สำหรับลูกค้าท่านใดนะครับที่สนใจทดลอง train กับผมนะครับ ไม่ว่าจะเป็น weight training หรือมวยไทย สามารถคลิกลิงก์ ไลน์แอดด้านล่างนี้ได้เลยครับผม